สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมครับ จินรถเกษตรซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้า แอล สองร้อยครับ แอล สองร้อยทรงพลัง มาดูครับ ในการใช้งานจะเป็นยังไง อันนี้ย่ำทางก่อนนะครับ มาดูความแรงของเจ้าพลังสูบเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น สีสูบนี่ย่ำอย่างนี้ไม่ได้ครับติดล้อฟรีตะกุยแรง อันนี้มาดูเจ้าพลังสูบเดียวก่อนวู้ สุดแค่ไหนมาดู อันนี้ก็ ใช้ตัวของ L ครับ แอล สองร้อยใส่โคลนทั้งลำนะครับ เพียงแต่เครื่องไม่ใช่นะครับเปลี่ยน เอาคูโบต้าครับ ไม่ใช่ยันนานะครับคูโบต้าครับ ติดตามชมครับนี่โยนใส่เลยครับโยนมาดะเลยครับ ใส่รถนะไม่ใช่ใส่คนนะดะรถนะ ครับสำหรับทีมงานเมาหมดนะครับนี่ไม่เมาไม่เลิกครับดู ดูครับความแรง ของพลังเจ้าสูบเดียว พึบๆเลย อันนี้ก็วินข้างบนก็สี่นิ้วครับ ข้างล่างก็เจ็ดนิ้วนะครับ ต้อง ได้สูตรได้ขนาดและ แคสซี มาดูครับนี่ รุ่นนี้มันแรงอยู่แล้วครับแคสซีพวกมิตซูครับ ก็จะแรงแรงนะครับ พวกโตโยต้าเนี่ยต้องเล่นแบบนี้ครับ โครงต้องมิตซู แล้วก็ โตโยต้าครับจะแรง แรงโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าพวกโครงอีซูจะอืดเหมือนอีซูนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับผม คันนี้ก็ใช้ระบบของอีซูซุเอ้ยของมิตซูทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเครื่องครับคูโบต้านะครับอ๋อ นี่มาดูสตาร์ทมือจริงๆเลยนี่การยาว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายรุ่นนี้ ฮึ ติดแล้ว นี่มาชมการออกตัวครับว่าจะไหวไหมครับ รถกระบะนี่จะ ไม่กล้าเสี่ยงขนาดนี้นะอันนี้ รถเกษตรนี่สบายๆครับใช้งานได้ประโยชน์หลายอย่างครับ เอาไปขายยังได้เลยคันนี้ ขายเป็นโลงนะไม่ใช่ขายรถ มาดูครับ นี่ประมาณสองตันแปด ถ้าเกินนี่ก็สามตัน มาดูพลังสูบเดียวโอ้ หืมโคลหุยเลย ไปแบบสบายเลย ไม่รู้เกิดขึ้น ดูอ่ะโอ้ อันนี้คือยังบรรทุกสามตัน อันนี้ก็ประมาณสองตันแปดแล้วเหลืออีกสองร้อยกิโล ไปแล้วโอ้โหตลุ่มเลย นี่ เธอกาตักเด็ดคือตัวเมียน อันนี้โอ้ยเฮ้ยเจ๊เฮ้ยเมียนเธอกาออฟฟิศเอ้ยเมียนฝุ่น จะบรรทุกสามตันครับเพื่อจะได้คุ้ม อันนี้ประมาณสองตันแปดเหลือนั่งรออีกสองร้อยกิโลก่อนเนอะเดี๋ยวจะ พาวิ่งยาวๆครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ออกคันนี้ก็จะเข้าครับอันนี้เครื่องดีเซล มิตซูสตราด้า เครื่องของมิตซูเองเลยครับ คันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่ ต้องเอารถไถช่วยดันครับเวลาบรรทุกหนัก แต่เจ้าคันนี้ก็สบายเลยปรื้อ ตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกสองร้อยกิโลครับจะถึงสี่ไอ้สามตันนะครับนี่ โยนกันไปโยนกันมานะครับ มาดูครับเนอะ นี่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  ผมเมื่อนี่พลังสี่สูบก็ยังไม่พลังสี่สูบ คือตัวสู้สูบเดียวบ้านน่ะ นี่นี่นี่ อืม มือหนึ่งห้อยแล้วเป็นเซงตรงซี่นู่น ตัวห้อยบัด นี่เนอะนี่ ก็คลิปนี้ยังไม่ได้ออกตัวครับมาปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมา รีวิวตอนออกตัวครับสองคันเลย อันนี้เครื่อง สี่สูบ อันนี้หนึ่งสูบ เดี๋ยวมาติดตามชมครับว่า เป็นยังไง ตอนนี้พักเหนื่อยก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ตามรับชมนะครับ